สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับช่องเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลมัดรวมฮานอยของวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ 1 มิถุนายนนะครับผม วันแรกของเดือนนะครับผมนะครับขอเป็นเดือนที่ดีๆสำหรับทุกๆท่านนะครับผมก่อนที่ไปดูผลสรุปและดูแนวทางกันนั้นเราก็มาดูคำเตือนครับผมคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นการคำนวณสูตรย้อนหลังสำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นครับผม ครับผม ที่เห็นอยู่นี่คือผลของเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้นะครับผมเลขนาคราชนะครับ วางรูดไว้นะครับ วางรูดไว้ 0 กับ1นะครับ มาดูครับผม 0 เข้า 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งนะครับ 0 มา 3 ครั้งนะครับผม 1 ครับ 1 มา 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้งนะครับผม 1 มา 4 ครั้งนะครับนะครับผม ตัวรูดนี้นะครับผมก็ไม่ทำให้ผิดหวังเหมือนทุกวันนะครับเช่นทุกวันนะครับผมเข้า 7 ครั้งนะครับผมนะครับผมเดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับ ตัวรูดนี้สถิติก็ 80% ขึ้นนะครับผมมาดูครับผมผลของเฉพาะกิจครับผมผลที่ออก 76950 ก็ไปเข้า 50 ล่างตรงนี้ครับผมนะครับเข้ารูด 0 ล่างตรงนี้ครับกาชาดครับผมผลที่ออก 33169 เข้ารูด 1 บนตรงนี้ครับพิเศษครับผมผลที่ออก 11005 เข้า 10 บนตรงนี้ครับ เข้ารูด 1 ตรงนี้ครับ เข้ารูด 0 ตรงนี้ครับ เข้าคู่เจาะ 05 ตรงนี้ครับ เข้ารูด 0 ตรงนี้ครับนะครับผมก็ฟาดไป 5 เด้งนะครับผมฮานอยปกติครับผมผลที่ออกนะครับผม 58551 ครับ ก็เข้าไปที่คู่เจาะนะครับ 85 บนตรงนี้ครับ เข้า51ล่างตรงนี้ครับ เข้ารูด1ตรงนี้ครับผม นะครับก็ฟาดไปอีก3เด้งนะครับ VP ครับผม VP ผลที่ออก34938นะครับ เข้าไปที่38ล่างตรงนี้ครับ สามัคคีผลที่ออก51277เข้าไปที่12นะครับผม เข้ารูด1นะครับ พัฒนาผลที่ออก36296นะครับ พัฒนาไม่มานะครับ สถิติก็นะครับผม เมื่อวานนะครับเข้าดีมากนะครับเข้าดีมาก ยังไงก็อย่าลืมนะครับผมเลขราชจะ ไลฟ์สดนะครับจะไลฟ์สดนะครับ เข้าไปกดชมด้วยนะครับผมนะครับแล้วก็ชมทาง YouTube นะครับผมนะครับ ทั้งสอง นะครับดูทั้งสองอย่างนะครับใน YouTube นี่ก็จะมีคำอธิบายแบบที่ได้ยินได้ฟังนี่ครับผมชัดเจนกว่าในไลฟ์สดนะครับ ในไลฟ์สดนั้นเลขราชก็จะวางเฉพาะแนวทางนะครับ ไม่สามารถพูดคุยได้แบบนี้นะครับผม นะครับ ก็หวังว่า FC คงเข้าใจนะครับผมนะครับคงเข้าใจ นะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับผมนะครับ ทำตามกฎกติกานะครับและยอมรับกฎกติกานะครับผมนะครับเป็นการนะครับช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยกันนะครับผม นะครับเลขราชให้นะครับแนวทางฟรีนะครับฟรีนะครับ ไม่เคยนะครับผมมีค่าใช้จ่ายหรือเก็บค่าใดๆของใครทั้งนั้นนะครับผมนะครับ โอเคครับทีนี้เรามาดูครับ แนวทางของวันที่1มิถุนาแบบไหนนะครับ ก็จะหมดเล่มแล้วนะครับผมเหลืออีกไม่เยอะนะครับผม นะครับสำหรับ ฮานอยนะครับ เลขนาคราช นะครับ1มิถุนายนนะครับผม68นะครับ นอยรวมนะครับผม เป็นแนวทางนะครับผมเป็นแนวทางนะครับผมนะครับ นอยรวม นะครับ เลขนาคราชวางรูดไว้นะครับผม8นะครับ 9 0นะครับ เป็นแนวทางนะครับผม FC นะครับเลขราชเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับผม นะครับ จะได้ทำสติไว้ด้วยนะครับในส่วนตัวของเลขนาคราช <coughs> มาดูคู่เจาะครับผม46 47 48นะครับ 48 49 41ครับผม 67 68 69 61 78ครับ 79 71 89 81 91ครับผม เฉพาะกิจ นะครับวันนี้นะครับผมประมาณเที่ยงครึ่งนะครับผม นะครับ จะทำการไลฟ์นะครับผม ไลฟ์สดนะครับผมไลฟ์สด ฝากกดเข้ามาชมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม พัฒนา <coughs> ครับก็หมึกก็หมดแล้วนะครับผม จางแล้วนะครับ มาดูคู่เน้นครับผม48 49 68 78 79ครับเน้นให้5คู่ นะครับ ก็ท้ายนี้เลขราชก็ขอนะครับผมอวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความโชคดี นะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับผม รวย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 ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ